สบ,บายดีสวัสดีครับพมอแม่พี่น้องฟังไทยฟังลาวและพี่น้องในต่างประเทศทุกท่านทีเข้ามารับชมนะครับอันนี้บับก็ได้กาดไปอีกแล้วนะครับงานดองก็คืองานแต่งนาองพี่น้องได้เป็นแขกแขกก็ได้เชิญอยากแต่งกับเขาเลือเก,กินผู้ใดวบางมางานดองนำบับเ้ยครับท่าอยู่เด้มาคนเดียวบ่มีคู่ มานำมู่นำเพื่อนซอื้อเด้ก็ในนี้แค่คนกำลังทยอยเข้ามานาะพี่น้องเพราะว่ามันออดสิบสองโมงเที่ยงแล้วทยอยส่งบัตรเสืิมเพราะว่ามันกะออดเวลานาทีที่แค่คนจะรับประทานอาหารเที่ยงนั่นเนองพี่น้องผู้ใดยังวามากะฮีบมาเด้อเด้เพราะมันออดเวลานาทีเนาะพี่น้องสิบสองโมงเที่ยงแล้วก็หนึ่งโมงประมาณนี้ครับแต่บอบยังบอกเขาเนาะยังรอเพื่อนอยู่ครับเดี๋ยวก็ค่อยเข้าที่หลังครับพี่น้อง มีพี่น้องทักถามมาว่าการจัดงานดองจัดใหญ่จัดอลังการแบบนี้แล้วทีหลังจะใส่นีไว้บอันนี้ก็แล้วแต่ครอบครัวแล้วแต่ฐานะเนาะพี่น้องครอบครัวที่มีฐานะดีเขาเจ้าขาจัดใหญ่จัดอลังการแบบนี้เนาะเชิญแขกคนมาเป็น 3- ามสี่ร้อยคนประมาณนั้นครับจัดตุวจีนเลยครับแต่ว่าสําหรับคนที่บมมีก็เชิญสแขกทางฝ่ายซ้ายฝ่ายญิงแขกคนสาคัญคนใหญ่คนโตเท่านั้นแล้วก็ เอาแบบเรียบง่ายธรรมดาก็โอเคครับมันก็แล้วแต่ครอบครัวฐานะของภัยของเหลา่านพี่น้องมันก็แบบโบเฮ็ดคือกันหมดดออกครับคนมีเงินก็จัดใหญ่จัดเต็มแต่คนบ่นมีเงินก็จัดตามที่เขามีเนาะพี่น้องเฮาสีแล่นตามผู้อื่นมันกับ่ทันได้ผู้อื่นขี่รถจักเขาขี่รถทีผู้อื่นขี่รถเก่งเฮาสิขี่รถจักมันกับ่ไหวนแล้วพี่น้องไยตอนนี้ก็คือ12 0 0นโมงปลายแล้วใกล้จะหอด1 0งโมงเที่ยงแล้วแต่ว่า แค่คนมายังมาหลายเนาะตู่ก็ยังวางหลายอยู่เดีพี่น้องโอ้โหทางน้ำแข็งสองทางมีลายทางอยู่เขาวางไว้ฟังพุ่นเลยครับแต่ว่าฟังนี้มีสองทางครับแล้วก็อันนี้แค่คนก็ผู้ใดเป็นมิตรช่ายหายหอว่าพี่น้องกันก็ซอยเบียร์เนาะพี่น้องเขาซื้อซอยเอาแหงกันมือหน้าฮอดงานเท่าขาเจ้ากับมารตโ้คืนนะนะมาด้วยพี่น้องเข้ามานำกันเด้อกำลังทรงกรัด ฮอตคิวแล้วนั่งรอมันก็เหมือนขนาดแล้วตอนนี้ก็คืออยากเข้าไปนั่งตูครับต้องเข้ามาเพราะคนหลายขนาดครับแต่ว่าตู่ก็ยังวางหลายอยู่ครับทุกเทือที่ไปงานดองอ่ะพี่น้องแบบเวลาเขายางเข้าไปเนาะมีเจ้าภาพฝ่ายใสยฝ่ายยิงือเจ้าหนุบเขาแล้วแบบเข้ามาเดินรูบตบเขาเขาแบบกัดเคืองไอเขาเนี่ยแบบเข้ามาเดินตบ แทนคืนนะรับันไดนกบันไดไหวขาเจ้าแต่ว่าเขา,เ,เขาก็จําเปลี่ยนที่เขาจับกองเขาถ่ายนะพอเขามางานเขาก็อยากได้อีกงานหนึ่งนะเพื่อแบบบอเซียเวลาเขาเนาะพี่น้องก็อยากเก็บคพิปบเก็บบรรยากาศมาฝากมาตอนให้พี่น้องเขาได้ดูได้ชมกันเนาะเพราะว่าประเพณีทางฝั่งลาวเป็นแบบนี้แล้วก็ฝั่งไทยเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าเขาบ่เคยไปสัมผัสจากเทือว่างานดอกง,งานแต่งที่ไทยเป็นแบบใดนาะพี่น้องถ้ามีโอกาสก็อยากไปอยู่ดีครับณนเวลานี้แค่คนกําลังมาหลายแล้วพี่น้อง ผู้ใดมีคููก็เอาคููมาผู้ใดมีมู่ก็เอามู่มานน่ำพี่น้องผู้ใดโสดก็มารถเดียวรดแล้ว,วคือบับก็ได้ชินไปคนเดียวมาคนเดียวก็ได้พี่น้อง งานดองในแบบว่าสงสารเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะพี่น้องก็ต้องแบบยืนนบยืนไวแค่คนที่เข้ามาเรื่อยๆแบบถ้าแค่คนย่างมาบมหมดก็ต้องจําเป็นได้ยืนอยู่วางนี้แหละถ้าแค่คนว่างๆก็ได้นั่งแป๊บหนึง่งถ้าแค่คนมาเรื่อยๆก็ได้ยืนนบตลอดอะแบบต้องทําหน้าที่ให้ดีที่สุดพอเป็นวันสําคัญมันมีวันเดียวเฉพาะวันนี้นะพี่น้องก็ต้องหับแค่ให้เต็มที่แล้วก็บ,บริการแค่คนด้วยใจนั่นเองพี่น้องเหมยกับอดทน มาด้ครับกินข้าวนากันพี่น้องเมนูวันนี้ก็มีแกงชีนงัวแล้วก็ลาบชีนงัวมีซุปพักแล้วก็มีหนึ่งฟักทองแล้วก็มีต้มนอวไหม้นั่นเองพี่น้องอาหารบ้านเฮาครับกินนากานเด้อครับพี่น้องตอนนี้ก็คือแค่คนมาหลายแล้วพี่น้องทุกคนก็กําลังหับประทานอาหารอย่างยั่งยอร่อยกันครับกินกันไปคอยแกมกันไปแล้วก็กินเบียร์ไปพร้อมพี่น้องมาด้วยตามจอกนากันพี่น้องไปตามจอกมานังนากันเด้อ โตยังว่างอยู่เดนี่ก็ได้อันนี้ก็อไอ้น้องดาวนะพี่นอ้องแล้วก็มีอันนี้ก็ม่อไอ้น้องดาวนางนำการสามสี่คนนี่แล้วแบบเด็กผู้ชายเหมือบ่มีผู้หญิงจักคนกินด <c oughs> อกฟางเหล่านาะพี่นอ้องให้อยากยายจุโต๊ะก็ได้เดบอบ่ผิดเดอแบบสมมติว่าเอามีมู่คูมองนั้นบอกเฮาจะเป็นนางนำมู่คูที่บ่เคยเจอกันเฮาก็ไปนางได้ไปตาจอกได้หรือว่าสนใจผู้สาวโต๊ะนั้นบ่ไปต้นชนแก้วก็ได้ไปตาจอกก็ได้คือกัรเดอพี่น้องมันบ่ผิดดอกครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ออกไปเต้นลำวงรอบแรกแขกมาแล้วก็เป็นเกียรติในพิธีนะครับทุกคนแล้วก็หลังจากนั้นก็นแขกคนก็มากฟอนลำวงที่หลังใดเนานะพี่น้องพาสุภาพบญญาารรยากาศพร้อมก,กันนะครับ,บ โอเบิกตานี่บางคิดให้เต็มเฟ름สา แม่นยามผิดพายผิดไปอาไผให้กันตัวใจสองจบยึดมัดดำคํากวนผู้เดียวนี้หน้าเดียวเอาอาเบจ้สาวยวกันเที่ยวกคยหัดกันเจนตโซก เกี่ยวหักเกี่ยวเอาตีนเฮ้ยเอาเกี่ยวกันแล้วก็สูงไฟยิ่งไฟกันเฮ้ยเปิดประตูให้เด็กเปิดสักวันดีเพื่อนฟูทแ เปิร้อะก็เปิดประตูคอย่าคอยเขาวิวาสารตนาดไม่เห็นกันงาโดแพ อย่าเสียใจยได้กันแล้วจะหามาแทนให้ได้กันแล้วจะหาบาเทนให้ามานพอเท่าใดในเท่าอ๊กก่อนเด้อกินพรอดนหลังพี่ดองเออแล้วเวียกแล้วงันจะหามาใส่ดอกอันรนะดอกนั้นไม่ได เข้า u ระตูวิวาเฮ้ยเฮ้ยเป็น ไปจามันอยากมีเมียขอพ่อมันอยากมีลูกอยากมีเมียขอพ่อมันอยากไม่รู oh <my> ้ เจ้าสาวเจ้าบาอยู่เ uh, ี่นคนเอวพี่นนองบูเจ้าบูเจ้าสาวเป็นกับแพี่เนาะเป็นกับแผอันนี้เด้อเจ้าสาวเจ้าบาเด้อคนเอวเด้อคนเอวกันมาทั้งพูเจ้าสาวนี่ก็เอวท่านั้งครอเด้อเฮ้ยบอยเฮ้ยบอยอยามาอ้นไ่ได้เด้อ ทั้งก ah, ็สาวห้องแก้ขบาวอาดี้าอาสาวห้ด็กเจ้รับส ในกบฏตาจดใจหัวเมืองคิดไปแล้วจะเป็นเรื่อง We're about to Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Tá okay. aqui. Okay. สาวเห็นไก่เจ้าง่างดีดีอยากดูคนละฝากหัวเพราะนึกว่าหัวนางนักนานคิดอยากเข้าไปว่าจะอ ได้ที่ประเสริฐสุขไดที่ลำเลิศจงเกิดแก่ท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับกราบขอบคุณมากๆครับผมสำหรับทุกๆุลังใจจากพี่น้องไทยล้วและพี่น้องในต่างแดนนะครับขอบใจหลายสบายดี